กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ นาวีและชยาพรก็เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ชยาพรรู้สึกเบื่อกับนาวีและเริ่มหาคนใหม่ นาวีรู้สึกเสียใจ และรู้ตัวว่าเขารักพลอยศรีจริง ๆ นาวีพยายามตามหาพลอยศรีและขอโทษเธอสำหรับสิ่งที่เขาทำลงไป พลอยศรีได้ฟังและรู้สึกว่านาวีได้เปลี่ยนไปจริง ๆ แต่เธอก็ได้พบกับสุธีคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของเธอ สุธีเป็นคนดีและจริงใจ เขารักพลอยศรีและดูแลเธออย่างดี พลอยศรีรู้สึกดีใจและมีความสุขกับสุธี เธอได้รู้ตัวว่าเธอไม่ต้องการนาวีอีกต่อไป เธอได้ตัดสินใจเลือกสุธีและปฏิเสธนาวี นาวีรู้สึกเสียใจและรู้ตัวว่าเขาสูญเสียพลอยศรีไปตลอดกาล แต่เขาก็รู้ตัวว่าเขาสมควรได้รับสิ่งนั้น เพราะเขาทำให้พลอยศรีเจ็บปวดมาก่อน พลอยศรีและสุธีได้ใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสุขด้วยกัน พวกเขาทั้งสองได้รู้ตัวว่าพวกเขามีความรักที่แท้จริงและจริงใจต่อกัน เรื่องราวของพลอยศรีและนาวีเป็นเรื่องที่น่าสงสาร แต่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกมีความหวังและความรักที่แท้จริง พลอยศรีได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยและเริ่มต้นใหม่ และเธอก็ได้พบกับคนที่ดีเข้ามาในชีวิตของเธอ สุธีเป็นคนพิเศษที่ทำให้พลอยศรีมีความสุข และรักเธออย่างแท้จริง จบแล้วค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อยากได้เรื่องราวแบบไหนแนะนำคอมเมนต์ได้ที่ใต้โพสต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ